จะช็อปหรือจะแชร์สินค้ากับ youpik ก็ รับ cashback เงินคืน ได้ทั้ง 2 แบบ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพี่ลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้นะครับได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยผมจะเป็นหมู่ไว้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับอยู่ในส่วนของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า youpik นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเป็นทั้งระบบช้อปปิ้งออนไลน์และก็เป็นทั้งระบบaffiliate Marketing นะครับก็คือเราสามารถที่จะเอาสินค้าไปแชร์นะครับ แล้วมีคนซื้อสินค้าเราก็ได้รับ ส่วนต่างหรือได้รับ cashback คืนกลับมานะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราใช้ เราเข้ามาช็อปเราก็รับ ส่วนต่างนะครับที่เป็น cashback คืนกลับมาให้เราเช่นกันนะครับ ดูอย่างหน้าจอที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นรหัสที่ 2 ของผมเนาะรหัสแรกของผมเป็น Ultimate ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรหัสที่ 2 ที่ผมจะ เข้ามาทำนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยอันนี้คือผมเข้ามาซื้อสินค้าเองเนาะนะครับ ก็ซื้อสินค้าที่ตัวเองอยากได้แล้วก็ใช้ แล้วก็พอดีมันเป็นช่วงของโปรโมชั่น ผมก็เลยซื้อไป 527 บาท นะครับ แล้วก็ได้ cashback คืนมาอยู่ที่ประมาณ 38.57 บาท ก็เท่ากับเราซื้อสินค้าไปประมาณ 400 กว่าบาท ใช่ไหมครับ 400 กว่าบาทก็คือเราสามารถเข้ามาดูในส่วนของ สินค้าที่เราช็อปไปได้นะครับ ก็คือเราช็อปสินค้าอะไรไป แบบนี้นะครับเนี่ย เราก็จะเข้ามาดูได้เนี่ยอย่างผมเข้ามาซื้อสินค้าที่ผมอยากได้ แล้วก็ผมใช้อยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยผมใช้เป็นประจำผมก็สั่งซื้อไป ซึ่งผมมองว่ามันถูกไงถ้าเราไปซื้อตลาดข้างนอกเนี่ย rate นี้อาจจะไม่ได้นะครับ rate นี้อาจจะไม่ได้ หรือ rate นี้นะครับในปริมาณเท่านี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไง แต่ว่าพอดีมันมีช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรนะครับอ่ะออกมาที่ในส่วนของช่วงโปรเขาจะมีการจัดโปรโมชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย youpik ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับเหมือน Lazada เหมือน Shopee เลย เราเข้ามาช้อปปิ้งสินค้าในช่วงที่เขามีส่วนลดถูกไหมเพราะว่าเราอยากได้ของที่เป็นส่วนลดเนี่ยเราก็เข้ามาดูตรงแบรนด์เห็นไหมเนี่ยอย่างแบรนด์เดย์เนี่ยนะครับสมมติแบรนด์เดย์เห็นไหมแบรนด์เดย์เนี่ยผมก็จิ้มเข้าไป ผมก็เข้ามาดูว่าสินค้าอะไรที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ มีส่วน เราใช้ไหมมีสินค้าที่เราใช้อยู่หรือเปล่า ถ้ามีเราก็ลองดูเราก็ซื้อ เนี่ยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีสินค้าที่เป็นส่วนลดอยู่ อย่างเงี้ยหรือว่าสินค้ากระแส เพื่อนๆก็ลองเข้ามา search ดูอันนี้คือสินค้าที่เป็น ที่เขาจัดใช่ไหมครับสินค้าถ้าเป็นสินค้ากระแส เราก็เข้ามาค้นหาตรงนี้ ว่ามันมีสินค้าที่เราอยากได้อยู่ไหมนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้สินค้าตัวนี้สินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับเห็นไหม เขามีแล้วดูซิว่าเราได้ส่วนลดไหม อย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นแดงๆตรงนี้เนี่ยคือเป็น cashback ที่เราจะได้รับนะครับแต่ว่า เราสมัครเข้ามาเนี่ย สมัครเข้ามาเพื่อโหลดแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยอันนี้เรายังไม่ได้นะครับเราจะต้องไปซื้อสินค้า1ชิ้นเพื่ออัปเกรดตัวเองก่อน นะครับเพื่อปรับจากผู้ใช้นะครับมาเป็นผู้รับ หรือเป็นผู้สร้างรายได้นั่นเอง นะครับเนี่ยเราซื้อสินค้าเราจะได้รับเงินคืนหมดเลยเห็นไหมนี่คือเป็น cashback ที่เราจะได้คืน นะครับก็คือเป็นสินค้ากระแสเราสามารถเข้ามาหาและเลือกดูหรือว่าจะเป็นสินค้าแบรนด์ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมสินค้าที่เป็นพวกสินค้าแบรนด์ก็มีในนี้เนี่ยนะครับเราก็เลือกเข้ามาดูได้เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมหมดแล้วเห็นไหมสินค้าแบรนด์มันก็จะมีให้เราเข้ามา เลือกช็อปเลือกซื้ออย่างอันเนี้ย499เห็นไหมครับ499ได้รับเงินคืน59บาท อย่างเงี้ยเนี่ยได้เงินคืน59บาท อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นสินค้า Youpik Choice ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นสินค้า Youpik Choice ด้วยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยนอกจากว่า เราเข้ามาช็อปสินค้าแล้วเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็น Youpik Choice ด้วยเห็นไหมครับเราเข้ามาซื้อสินค้าที่เราจะใช้งานเนี่ยเห็นไหมนะครับหรือว่าเราซื้อแล้วเอาไปขายเห็นไหมเนี่ยมันมีสินค้าให้เราเลือกเยอะ เราก็เข้ามาช็อปเราก็เข้ามาเลือกซื้อเนี่ยนะครับเห็นไหมมีโปรเทคมีนี่เห็นไหมเนี่ยเราก็เป็นสินค้าที่เราใช้กันอยู่แล้วเรากินอยู่แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยอาหารเสริมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้ามาดูแล้วเราก็เลือกซื้อสินค้าไปเลือกทีนี้นะครับการที่เราจะเลือกซื้อสินค้าอย่างที่ผมบอกก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราอยากได้รับ cashback จากสินค้าเหล่านี้เนี่ยที่เราเป็นปุ่มแดงๆเนี่ยเรามีหน้าที่คือต้องซื้อสินค้า1ชิ้นก่อนอ่ะดูจากตรงนี้นะครับที่มันวิ่งๆอยู่เนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสินค้า Youpik Choice นะครับสมมติว่าสินค้า Youpik Choice อ่ะสมมติหลายๆท่านบอกว่าฉันก็แค่อยากเข้ามาช้อปปิ้งเข้ามาซื้อสินค้าส่วนลดแล้วฉันได้เงินคืนก็เลือกซื้อสินค้า299ได้เห็นไหมครับสินค้า299ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ที่เป็น299อ่ะสมมติมีครีม อย่างสมมติว่ามีคนใช้คองเกตอยู่อ่ะคองเกตตัวนี้ใช้ดี หรือว่าจะเป็นตัวอันนี้อะไรเนี่ยลองจิ้มเข้าไปดูซิ อันนี้ก็ดีนะครับใช้ดีเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีสินค้าที่ใช้ดีเห็นไหมเราก็เข้ามาช็อปแต่ประเด็นก็คือเราเข้ามาช็อปแล้วเราซื้อไปเนี่ยยังไงเราก็ได้ใช้ไง เราก็ได้ใช้เนี่ยนะครับเนี่ย เราก็ได้ใช้ เห็นไหมนะครับเราก็สามารถที่จะได้ใช้ได้ อย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์ยาสีฟันอย่างใครใช้คองเกตอยู่เงี้ยแล้วใครใช้ตัวนี้อยู่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เราก็เข้ามาช็อปไปแล้วก็เข้ามาซื้อสินค้าไปซื้อไปเลย ครั้งแรกซื้อไปครั้งแรกที่เราซื้อไป299เนี่ยนะครับเราจะยังไม่ได้รับ cashback หรือว่าเงินคืนนะครับเราต้องย้อนกลับมาซื้อซ้ำในครั้งที่2คราวนี้พอเราซื้อต่อไปเนี่ยเราจะได้รับส่วนลดหมดเลยอย่างอนาคตเนี่ยเราจะมาซื้อสมมติยาสีฟันที่เราใช้ไปเนี่ยหมด หมดนะครับพอเราใช้หมดปุ๊บ แล้วเราอยากจะเข้ามา ซื้อซ้ำ เนี่ยเราเข้ามาช็อปทีนี้พอเราเข้ามาช็อปเนี่ยเราได้เงินคืน23 บาทแล้วเห็นไหมครับ นะครับแล้วฝากนิดนึงตอนที่เราเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้าที่เป็น Youpik Choice เนี่ยในครั้งแรกเนี่ยให้กดโอนเงินเลยนะครับไม่ต้องเก็บเงินปลายทางนะเพราะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคุ้มสิ อยากซื้อสินค้า ชิ้นแรกก่อนเพื่อจะซื้อสินค้าชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4แล้วได้เงินคืนเนี่ย แล้วเราไปเลือกแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเราไปเลือกซื้อแบบเก็บเงินปลายทาง เราจะสามารถเข้ามาช็อปแล้วได้เงินคืนก็ต่อเมื่อ เราเองเนี่ยนะครับต้องได้รับสินค้าที่เป็นเก็บเงินปลายทางแล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้อย่างที่บอกคือเพื่อนๆครับไม่ต้องกลัวครับลงทุน299 บาทเนี่ยบางคนเนี่ยโหคิดเยอะมากเข้าใจแต่ว่าถ้าเราเลือก299แล้วมันคุ้ม มันลงทุนแล้วมันคุ้มก็ลงทุนไปครับอย่าไปเสียดายจริงไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านเอาเงิน299 บาทไปทำอย่างอื่นที่ไม่มีคุณค่าไม่มีมูลค่าเยอะแยะกว่านี้อีก ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเราทำไปแล้วโอเคเราอยากจะมาแชร์สินค้าตัวอื่นๆเห็นไหมครับเนี่ย เราก็เลือกแชร์ได้สินค้ามันก็จะมีสินค้าที่แบบพวกคอมมิชชั่นสูงๆอ่ะสมมติ เราเป็นสายขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะเรากดที่เครื่องใช้ไฟฟ้าดูนะครับที่เครื่องใช้ไฟฟ้า มันจะมีคอมมิชชั่นเนี่ยล่าสุดคอมมิชชั่นเห็นไหมอ่ะเราดูอันนี้คือยอดขายคือสินค้าที่ขายดีเห็นไหม4 บาท 5 บาทสินค้าไม่ต้องสต็อกเลยนะเราตรงดูตรงคอมมิชชั่น อย่างตรงคอมมิชชั่นเนี่ย ถ้าเราอยากได้สินค้าที่มีคอมมิชชั่นเยอะๆเนี่ยเห็นไหม800 900 1,000เนี่ยเราก็มาเลือกขายสินค้าที่มันแพง เห็นไหมสินค้าแพงๆถามว่ามีคนซื้อไหมมีคนซื้อครับเพื่อนๆถ้าเราคุยกับเขาแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาเห็นภาพเนี่ยเห็นไหม อย่างอันนี้เนี่ย 15,000อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็เป็นสินค้าแบรนด์อยู่นะเพราะหลายๆคนก็เจอข้างนอกแต่ว่าประเด็นคือพอเราเอามาโพสต์ขายหรือขายเองเนี่ยเราสามารถที่จะได้รับเงินคืนหรือ cashback ไง เห็นปะ นะครับรับเงินคืนแล้วก็ได้รับ cashback หรือว่าเราจะไปขายพวก ของใช้ในบ้านเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เห็นไหมเสื้อผ้าผู้ชายก็มีรองเท้ามีอะไรไหมเราก็มาเลือกขายได้อะมีพวกคอมมิชชั่นสูงๆไหมอ่ะสมมติเราอยากขายคอมมิชชั่นสูงๆที่ผู้ชายชอบใช้นี่อันนี้อะไรเครื่องทำออกซิเจนเครื่องทำน้ำแข็งอุปกรณ์พกพาเสื้อคลุมแจ็คเก็ตเห็นไหมมันมีสินค้าราคาแบบ ถือว่าเราขายแล้วได้คอมมิชชั่นสูงอยู่เราก็ไปเลือกขายนะครับเราก็ไปเลือกขายแล้วก็ไปเลือก เลือกช็อปเลือกแชร์เห็นไหมไม่มีอะไร ยากเลยนะครับทีนี้อย่างที่บอกไปคือเรานะครับจะต้องเข้ามาซื้อสินค้าแล้วก็ช็อปนะครับอย่างน้อย1ชิ้นหรือเราจะไปเลือกสินค้าที่เป็น Youpik Choice 499 ก็ได้นะเนี่ย499เนี่ยนะครับก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหม นะครับสินค้า Youpik Choice 499 เนี่ย เราก็เลือกไปสักชิ้นหนึ่งสมมุติว่าเราอยากได้อันไหนดีอ่ะ หมูกระทะเนี่ยเราก็เลือกหมูกระทะไป นะครับเลือกหมูกระทะไปอย่างน้อยเราไปใช้กินได้อะไรได้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีเลือกให้เรา อัปเกรดเลือกซื้อสินค้าเราก็กดซื้อสินค้าตรงนี้นะครับได้เลยแล้วเราก็ไปทำตามระบบที่เขาบอกนะครับซึ่งไม่ยากหรอกนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนทำได้อยู่แล้วนะครับเช็คนิดนึงว่าตรงนี้มีสินค้า Youpik Choice ไหมนะครับอย่างน้อยเราได้เงินคืนเพราะว่าเนี่ยนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูก็คือเราเข้ามาช็อปนะครับเราเข้ามาแชร์ เรามีโอกาสได้รับรายได้มันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ถ้าเราทำเรา ชวนเพื่อนมาใช้เพื่อนซื้อสินค้าด้วยอะไรด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มันก็จะมีเรื่องของแผนรายได้เนาะนะครับอย่างเราไปชวนเพื่อนมาเราก็ได้คอมมิชชั่นจากการที่เราชวนเพื่อนมาใช้แอปพลิเคชันเราซื้อสินค้าเราก็ได้ cashback คืนอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราสามารถ ทำเงินเพิ่มได้ในยุคที่โควิดอยู่กับเราอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อว่า วันนี้เราต้องหาโอกาสที่จะทำเงินเพิ่มนะครับการขายสินค้าออนไลน์ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนๆมองหาอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คืออีกหนึ่งโอกาสนะครับก็ลองเข้ามาดูครับจะ299 499แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเปิดโอกาสให้กับตัวเองเพื่อสร้างรายได้เพิ่มนะครับแล้วก็หลังจากสมัครเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มนะครับจะมีกลุ่มสอนการขายเอาไปขายใน Marketplace ยังไงนู่นนี่นั่นนะครับก็ลองเอาไปทำตามดูเนาะนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับการที่วันนี้เราจะเข้ามาช็อปมาแชร์นะครับสินค้าใน youpik แล้วได้เงินคืนหรือได้รับ Cashback คืนกลับมานะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับเหมือนเดิมเลยก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปสวัสดีครับ